สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับผม กับแอดตี๋นำโชคพารวยนะครับผม วันนี้ก็จะพามารับชมแนวทาง หวยฮานอยสูตร 2 ตัวรูด ในงวดประจำวันที่ 19 มีนาคม 2568 ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ก็ฟังคำเตือนนะครับผมจากทางช่อง คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง นำเสนอแนวทางเพื่อความบันเทิง ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะครับผม แอดมินก็จะสรุปผลของงวดประจำวันที่ 18 นะครับผม สำหรับวันที่ 18 แอดมินให้อยู่ที่ 0 กับ 2 นะครับผมสำหรับสายวิ่งสายรูดนะครับผม แนวทางนะครับผมมาในรอบเฉพาะกิจ 82 นะครับผม สำหรับในรอบพิเศษ 40 นะครับผมแล้วก็ 26 สำหรับสายรูดนะครับผม สำหรับ FC พี่น้องที่อยู่ในไลน์กลุ่มนะครับผมจะได้นะครับผม 26 สำหรับในรอบปกติ 30 21 สำหรับในรอบ VIP นะครับผมมา 40 ตัวเก่าตัวเดิมนะครับผมแอดมินก็ย้ำให้นะครับผม และก็ 15 สำหรับ FC นะครับผมที่อยู่ในห้องนะครับผม ก็แสดงความยินดีนะครับผมกับ FC พี่น้องที่มีความโชคดีนะครับผม ก็ไปต่อเลยนะครับผมสำหรับวันที่ 19 ชอบก็ค่อยตามนะครับผมตัวเลขแนวทางมีเข้ามีหลุดนะครับผม แอดมินจะอยู่ที่ 0 กับ 7 0 มี 02 05 06 08 แล้วก็ 09 สำหรับ 7 นะครับผมมี 71 73 74 75 และก็ 76 สำหรับตัวกันนะครับผมจะเป็น 24 สายเบิ้ลมี 00 11 22 44 แล้วก็ 77 สำหรับ 3 ตัวนะครับผม 502 208 371 แล้วก็ 875 FC พี่น้องที่เข้ามาแล้วนะครับผมก็อย่าลืมนะครับผมกดเลิฟกดไลค์กดติดตาม ให้กับแอดตี๋นำโชคพารวยด้วยนะครับผม เพื่อจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม สุดท้ายนี้ก็ขอ FC พี่น้องมีแต่ความโชคดี เฮงๆปังๆนะครับผม ดูแลสุขภาพด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ